เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate เจเน่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผม เออเอาล่ะวันนี้ดูคลิปอะไรดีว่าเออกำลังตามหาคลิปเลยพอดี โอ้หมายกูเนตโอ้หมายกูเนตเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิโนบุไลท์จะเปิดพรุ่งนี้แล้วโอเคขอดูหน่อยแล้วกัน
สวัสดีครับ
อยู่กันในหน้าทวิตเตอร์ของผู้พัฒนาเกม
เอ้ย โคตรเท่เลยพี่
ชินโนบิไรสองนะผม เอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนชื่อเกมแล้วผมเป็นชินโดไรสำหรับวันนี้ครับมีข่าวดีแบบดีมากๆเลยนะผม
โอ้เฟี้ยวจัดจัด โอเคข่าวดีวันนี้
หลังจากที่เขาได้ประกาศแล้วผมว่าวันนี้ผมเป็น Final Testing แล้ว
โอเค
หรือคือผมวันนี้เป็นวันที่เขาจะ test วันสุดท้ายแล้วแล้วผม Roblox เขา
อ๋อ โอเคครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ test สุดท้ายนะก็คือผมเห็นว่าจะมีทาง Riot ของ Roblox มาทำการ test ด้วยนะคนดูผมก็คิดว่ามันเวอร์มากอ่ะเออมันมันจริงๆนะก็จริงนั่นเองนะครับ
ก็จะ test วันสุดท้ายแล้วนะครับ
โอเค
ซึ่งถ้าใครติดตามในทวิตเตอร์นะครับผม Roblox เนี่ยได้มีการมา test map เนี่ยหลายรอบเลยนะครับผมทุกคน
โอเค คลิปดีนะคลิปดีนะผมทำการกดไลค์ก่อน ไหนขอดูดิ การแจ้งเตือนใช่ไหมเนี่ย
ชั่วโมงที่ผ่านราตีห้า
คือคือแอดมินเขาทำการเหมือนกับทำคลิปไปแล้วนะ อันเนี้ยผมก็ทำการมากดแจ้งเตือนไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือช่องของแอดมิน นะครับผมนี่เลยเนาะ โอเค แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาทำดราม่าเว้ย ไม่ใช่ดราม่าหรอกนะครับคือผมมาคิดว่ามันคล้ายคลึงกันมากอันนี้ผมไม่ได้ด่าเกมนะคือถ้าเกมดีมันก็ดีเว้ยแต่คือกูงงกับปกมากนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ไง นะครับผมเออคือคือใครแบบคิดเหมือนผมอะเออคิดดูดิ อ่ะเข้าเกมไปนะครับอันนี้คือแบบผมจะทำอ่านอกจากมิยูมิยูมะนี่นะครับหรือเพื่อนผมนั่นแหละนะครับผม
ของบ้านเรานะผมนี่ทุกคน อันนี้คือเวลาบ้านเราเลยนะครับผม
ก็ใครอยากมาดูข่าวสารเข้ามาดูนี่เลยแต่ว่าตอนนี้คลิปเนี้ยคือผมลงแบบไร้สาระมากนะครับแต่มันแม่งไร้สาระสำหรับคนที่เล่น เอ พี เอส ไหมก็ไม่รู้นะแต่เกม Valorant เว้ยคนดูคือมันแม่งเหมือนสัสๆเว้ย อันนี้คือใครจะเถียงผมก็ได้นะเอ้ยเมื่อกี้ขี้มูกนะถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงขอโทษด้วยละกันโอเค ก็คือแบบมันเชิงที่แบบค่อนข้างจะ มันเหมือนนะคนดูผมไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมันแม่งก๊อปมานะครับผมผมบอกว่าแค่เหมือนเว้ย ใครคิดเหมือนผมก็นั่นแหละนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับแล้วคิดยังไงกับเกมเกมนี้ว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งซิโนบุเนี่ยนะครับผมซิโนบุ ไม่ใช่เลยนะตอนเนี้ยมันเปลี่ยนชื่อไปแล้วเว้ยคนดูเข้าใจปะคือแม่งเปลี่ยนชื่อไปแล้วเว้ยเมื่อก่อนมันชื่อว่าชิโนบุเอ้ยชิโนบิไลใช่ไหมนะชิโนอะไรก็แล้วแต่เหอะกูไม่รู้อ่ะเอาง่ายๆเลยผมไม่ได้เล่นผมเล่นแค่แป๊บเดียวเนี่ย
Shindo Life.
ชินโดไลนะ มันเปลี่ยนเป็น
Shindo Life.
อ่าชินโดไลเว้ยคุณดูผมบอกเลยว่าเกมเกมนี้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับผมและอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะลองคอมเมนต์แป๊บหนึ่งเอ้ยดูดูคอมเมนต์ดูคอมเมนต์เนี่ยเนี่ยเห็นปะพี่ออมบอกนะพี่ออมเห็นปะ นิเทศกาลแจกสัตว์หางจะกำลัง stream เออก็คือแบบเหมือนแบบพวกอะไรพวก live stream แจกหางอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ด่านะคือผมก็ไม่ได้ด่าเลยเลยผมก็แบบชิวๆเออชิวๆที่อินโดหรือเงี้ยผมก็อยู่อยู่อเมริกาไง South Southeast Asia ไงเอ้ยไม่ใช่ดิ Southeast เออาร์แล้วแต่เหอะคุณดูคือวันนี้ผมอาจจะมาเมาๆหน่อยคือก้อยกูเมาสัตว์เลยคนเดียวเข้าใจปะนะครับโอเคก็คือว่าแบบผมไม่ได้อยู่ประเทศไทยอะตอนนี้ผมอยู่อเมริกานะก็แบบว่าผมไม่รู้หรอกคืออะไรที่การจัดหาอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้ด่าช่องอื่นเลยผมไม่รู้เลยนะครับผมว่าใครทำบ้างนะครับผมก็ไม่เคยทำเลยนะครับผมโอเคแล้วแต่เลยละกันก็เอาง่ายๆนะครับคนดูครับก็เดี๋ยวมันจะกลับมานะในวันพรุ่งนี้ ห้าโมงนะครับผมค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย สำหรับข่าวดีนะถ้าเกิดว่าแม่งแบบ อยู่ๆห้าโมงเป๊ะแม่งเสือกไม่เปิดนี่คือแบบ what คืองงมากเลยนะครับผมเออนะครับคืองงสัสๆเลยนะ โอเคนะครับผมอันนี้ก็คือผมแค่มาพูดนะว่าแม่งเหมือน Valorant เว้ยคุณดูนะครับผมแล้วก็ ถ้าข่าวสารก็มาดูช่องเพื่อนผมได้เลยนะครับ
แล้วก็หลายๆคนที่ผมถามผมก็เข้ามา
<coughs> โอเคประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าแนวเกมจะเป็นยังไงต่อนี่นะครับผมเพราะว่าตอนนั้นนะมันเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเกี่ยวกับอ่านี่เนาะก็คือเกี่ยวกับพวกที่ เป็นนารูโตะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันอัปเดตมามันจะเป็นนารูโตะหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเห็นว่าชื่อ map อะไรก็เปลี่ยนไปนะหรืออะไรประมาณนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับผมชื่อหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ก็เปลี่ยนไปนี่นะครับผมก็เอาง่ายๆเขาก็จะเหมือนกับหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นี่เองนะครับผมก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมกล่าวอะไรผิดก็ขอโทษด้วยละกันนะครับพูดจาไม่ได้ไม่สุภาพขอโทษด้วยละกันเนาะเพราะว่าผมแม่งปั่นไง <laughs> คือคือผมปั่นนะเมื่อกี้นะครับผมที่พวกอ่าเนี่ยนิเทศกาลอะไรแจกสังฆอะไรน่ะแจกแจกสัตว์ห่างอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ค่อยสนใจไงเออนะครับผมคือผมอยู่อเมริกาครับผมไม่รู้หรอกนะครับว่าช่องไหนทำโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมใครที่อยากจะรับรู้ข่าวสารหรือว่าอะไรก็มาติดตามช่องเขาได้นะครับแล้วก็มี Twitter เขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะกันหรือว่าดูคลิปไอ้มิวบักก็ได้นะนะครับผมแล้วก็ไปดูเองละกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมมาพูดแค่นี้ละกันนะครับผมเรื่องดราม่าปกอาเกมนั่นเองนะครับแล้วก็พูดอะไรนิดหน่อยเนาะสำหรับเกมเกมนี้นะครับผมก็คือด่านอะไรนะน่าจะเปลี่ยนไปหมดหรือเปล่าหมดเลยแหละนะครับน่าจะเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะ น่าเล่นไหมเดี๋ยวเราก็ต้องทำการติดตามเหมือนเดิมนี่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายครับผม see you ครับจุ๊บๆไม่ใช่รหัสกูนะเนี่ย เออ มาแอดกันได้ อันนี้ผมรับทุกคนเลย เนี่ยชื่อนี้เป็นรหัสรองนะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> กระจอกชิบหายเลยหำ
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.